แบบแบบ new normal เนาะ
ครับผมก็ก็เอาเอาจริง ๆ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกว่าเป็นเป็นอะไรที่ใหม่ ๆ เป็นใหม่เหมือนกันครับผมเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเป็นเป็นการแสดงโชว์ที่ไม่ได้มีคนดู แต่ว่าเราเราไลฟ์ให้กับทุกคนดู ซึ่งเอาจริงๆ มันเป็นความรู้สึกดีมากนะครับผมที่ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอกันแบบแบบ ตัวจริง ๆ ใกล้ ๆ กัน แต่ว่าเราก็ยังสามารถเหมือนส่งความสุขให้กับทุกคนได้อะครับผมก็ก็เป็นความรู้สึกที่ดีครับผมที่ที่เราที่เราจะได้มาโชว์ในเขาดาวด้วยตั้งตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็แบบสุดสุดท้ายแล้วถึงแม้ว่างานตัวแบบ <coughs> คอนเสิร์ตใหญ่มันจะไม่ได้จะไม่ได้เกิดขึ้น แต่ว่าเราเราได้มาไลฟ์ให้กับทุกคนอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจครับ
อืม
จุดคงจุดพลุด้วยวันนี้
ใช่ครับ
เป็นไงฮะพลุวันนี้สวยงามขนาดไหนเหมือน
สวยงามมากเนาะ
ครับก็จริงๆก็ทุกๆทุกๆปีอยู่แล้วนะครับCentralWorldก็จะมีจุดพลุเอ่อสวยมากๆอยู่แล้วนะครับ ปีนี้ก็อาจจะ ไม่ได้มาดูกันตรงนี้เยอะเหมือนทุกปี แต่ว่าก็ได้ดูผ่านไลฟ์ของหลาย ๆ ช่องทางด้วยนะครับผมก็ ยังมีความสุขกันเหมือนเดิม แต่ว่าในรูปแบบใหม่อะไรเงี้ยครับผม
ครับ
อ่ะโชว์ของพวกเราทั้งสี่คนเมื่อกี้ก็มีเพลงพิเศษที่ร้องพร้อมกันทั้งสี่คนด้วยเกิน
ครับ
ครับผม
กอดใจเวอร์ชันพิเศษ
ครับผมก็เป็นกอดในใจที่พวกเรา น่าจะร้อง
กันครั้งแรก
ร่วมกันครั้งแรกมั้ง
ใช่ใช่ครับ
กันสี่คนครั้งแรกครับ
อืม
ก็เป็นเพลงพิเศษที่ เรามอบให้กับทุกคนในโอกาสพิเศษที่แบบเหมือนวันนี้เราอาจจะไม่ได้มาเจอกันตรงนี้ แต่ว่าเราก็จะส่งความสุขให้กับทุกคน
อืม อืม
ไปถึงทุกคนครับผม
งั้นอวยพรปีใหม่ชาวเราทุกคนหน่อยครับ
ไป
อ่า
อวยพรปีใหม่นะ
อ่า
ก็ เข้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆครับ คิดสิ่งใดก็สมปรารถนาครับผม ก็ขอให้สุขภาพของทุกคนเนี่ยแข็งแรงนะครับ ก็พวกเราสี่คนก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม
ครับ
ต่อมาจริงๆเนะไอจะไอจะต่ออะไรไม่รู้
อ๋อ ได้ครับ ก็ ก็ <laughs> อวยพรเหมือนเหมือนเมื่อกี้แล้วกันนะครับผมก็อยากจะให้เอ่อพอไปถึงวันนี้นะครับผมวันวันที่สาม สามสิบเอ็ดธันวานะครับผมของของของปีหน้าครับผมก็อยากจะให้ทุกคนได้สามารถกล้าพูดกับตัวเองได้ว่าปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดของของของเราแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผมว่าไม่ว่าไม่ว่าทุกคนจะกำลังผ่านอะไรอยู่ถึงแม้ว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่ว่าผมเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยมันจะต้องเป็นปีที่ดีของทุกคนแน่นอนครับผม
ครับ